หนึ่งสองสาม
ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไก แหนแห่ เรือกระบวนต้นแถวเพลิดพริ้งพายทอง พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพ้วพันลายพายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวา แน่นเป็นขนาด ล้วนลูกสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่นพลันคืนฟอง เรือยุทธ ยุทธนาคหิวลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพายกายพายทองร้องโหเฮ โอเฮมา สรมุกมุกสีด้านเพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัทชัยไกลกาบแก้วแสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จรดังร่อนฟ้ามาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อยงามชดช้อยลอยลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริงยิ่งอย่างลม เสียงเศร้าเล้าระดม ห่มพายเยินเดินคู่กัน